สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ของรักสามเศร้าเราสองสามคน ไม่ว่าคุณจะไปซ้อนเขาหรือใครเขามาสอนคุณก็ตามทิศทางในความสัมพันธ์ จะไปในทิศทางไหนบ้างนะจ๊ะ จะหาทางออกยังไงกับความรักความสัมพันธ์แบบนี้มันจะจบลงที่ตรงไหน มากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ขอดูสถานการณ์ความรักของคุณกันก่อนว่าความรักของคุณมันเป็นอย่างไรกันนะจ๊ะ โอ้แม่เจ้า Two of Cups The Tower แม่เจ้าเหมือนกัน มีความรักแต่มันจบลงแล้วเหรอ แต่ก็ยังรักอยู่นะ ดินพฤษภกันย์มังกร The Wheel of Fortune ค่ะ The Wheel of Fortune คุณยังอยากได้โอกาสนั้นๆอยู่ ยังเป็นความมั่นคงยังเป็นความสุข เขาล่ะ เขาคิดเช่นเดียวกับคุณไหม สี่ดาบ ใครเทใคร เขาเสียใจในการกระทำของคุณน่ะ ไม่มีความยุติธรรมกับความสัมพันธ์นี้เลย เออ อารมณ์นี้ อ่ะ มองถึงสถานการณ์ของคุณกับเขาที่ผ่านมามัน Tower เลย มันจบ เรารักกัน เขาเรียกว่าเรารักกัน เรามีใจที่ตรงกัน แต่เราต้องจบกัน เพราะอะไรอ่ะ เพราะใครคนหนึ่งไม่โสดปะ เพราะใครคนหนึ่งไม่โสด เพราะเรามีฐานะที่แตกต่างกัน สถานะ ฐานะ คุณรักเขานะ คุณถึงมันจะจบไปแล้วก็ตาม แต่คุณก็ยังคิดถึงเขาตลอด คุณก็ยังรักเขา สักวันหนึ่งเรายังมีความคิดว่าเราสองคนยังอาจจะกลับมาเจอกันได้ ยังอาจจะมาพูดมาคุยฉันมิตร เอ่อ ความรู้สึกดีๆมันได้จางหายไปไหนเลยนะจ๊ะ เพราะคนบางคนอาจจะมองถึงเคยสัญญิงสัญญากันถึงการแต่งงาน มีชีวิตครอบครัวที่เป็นสุข มีความสุขร่วมกันคบกันไปยั่งยืนนาน อารมณ์นั้น แต่เขาคงนั้นของคุณก็เสียใจในการกระทำของคุณน่ะ เขารู้สึกถึงการกระทำที่คุณบอกว่ารัก แต่การกระทำไม่ปรากฏค่ะ เขาเขารู้สึกเสียใจในการกระทำของคุณ ไม่ว่าคุณ คุณทำอะไรเขาเสียใจ เหมือน เหมือนเขารู้สึกว่ามันไม่ได้มีความ มันเหมือนคนที่เขารักกันอ่ะ เขาก็ไม่ได้พยายามอะไรกันขนาดนั้นเลยเหรอ หรือคนที่เขารักกันทำไมถึงไม่พยายามอะไรขนาดนั้นเลย เออเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองเขาก็เป็นคนที่ เป็นคนที่มีดีเหมือนกันนะ เป็นคนที่มีหน้าตาทางสังคมเหมือนกันนะ ชีวิตเขาการงานเขาก็ดีเหมือนกันนะ เออ ทำไม ทำไมเขาดู ดู ดูถูกปล่อยปละละเลย คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณหรือคุณเด็กกว่าเขาก็ได้นะคะ อาจจะทำงานในองค์กรเดียวกัน ต่างงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ งานในการเดินทาง เออ จริงๆมันเหมือนก็เคยเคยคิดว่าจะไปกันได้ เคยมองว่าความสัมพันธ์นี้มันจะมันจะ balance กันได้นะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ เพราะเรามีใจที่ตรงกันแหละ เราจะประคับประคองมันได้ เราวาดความหวังความสัมพันธ์ที่ดีได้ เราจะไปกันยาวๆได้เลย แต่พอเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้จริงๆอ่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่หวังเลย มันเป็นความรู้สึกว่า มันไม่โอเคกับจุดจุดนั้นอ่ะ มีใครคนนึงไม่ได้ทำตามสัญญา มีใครคนนึงไม่พยายาม มีใครคนนึงที่ ที่ดูเหมือนเป็นตัวของตัวเองโดยที่ไม่พยายามอะไรกับความสัมพันธ์นี้เลยอ่ะ อารมณ์นั้นน่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าข้อตกลงมันอาจจะเคยมีข้อตกลงหรือจริงๆรับรู้ถึงข้อตกลงร่วมกันมาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ข้อตกลงที่รับหรือรู้ ก็ไม่คิดว่ามันจะแย่ขนาดนี้ไหม ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีความแตกต่างกันขนาดนั้นไหม ก็ไม่ได้คิดว่าจะทำให้เสียใจมากขนาดนั้นไหม ใช่มันรักกัน แต่การรักกันก็ต้องมีจิตใจที่ support กันดูแลกันและกันในด้านต่างๆ ในด้านใจ ในด้านการดูแล ในด้านความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะแล้วมันเป็นยังไงสุดท้าย มีใครบางคนในที่นี้ฉลาดน่ะ มีคนไว้ในมือสองคน ใช้คำพูดหวานล้อมให้หลงไหล ใช้ความรัก ใช้ความรู้สึกความรักแต่เลือกไม่ได้มาเป็นตัวประกันค่ะ จะบอกว่าฉันรักเธอนะ แต่มันทำอะไรไม่ได้เลย ก็ทำได้เท่าที่ทำ อาจจะไม่มีเวลาให้ อาจจะดูอีกฝ่ายต้อง ต้อง ต้องยอมจำ จำยอมอ่ะ อีกฝ่ายหนึ่งต้องเสียสละตัวเองอย่างมากอ่ะ มีใครบางคนในที่นี้ต้องยอมเสียสละตัวเอง เสียสละการ ความอดทน ความต้องการของตัวเอง ความต้องการของสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ เหมือนรู้ทั้งรู้ว่า เหมือนรู้ทั้งรู้ในความรักเนี้ยมันเป็นรักที่เลือกไม่ได้หรอก เขาไม่ได้เลือกเรา เขาไม่ได้ เราไม่ได้เป็นที่หนึ่งแน่ๆแหละ แต่เรามันมีใจรักเขาไง มันก็เลยต้องทนอยู่ตรงนี้ ทนอยู่ถามว่ามัน มัน มัน happy ไหม มันไม่ได้ happy มันก็ค่อนข้างจะเจ็บปวด แต่เราก็อยากทนเพราะว่าเรารักเขา เราก็ต้องการอยู่ตรงนั้น เราก็ต้องการพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ที่เราสองคนมีใจให้แก่กัน ไปให้ถึงที่สุด แต่ความอดทนนั้นน่ะ บางครั้ง บางครั้งมันดูแล้ว ความอดทนมัน มันดูไม่โอเคเลย มันดูมันทนไม่ไหวแล้ว เพราะยังไงเสียก็อาจจะมองถึงการที่เราไม่อาจจะเอาชนะใจเขาได้ ยังไง ยังไงเสียเขาก็ มันเหมือนมันเหมือนความรู้สึกของใครบางคนในที่นี้รู้สึกว่าเขาจะไปยุเขาจะไปโฟกัสเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเรื่องชีวิตเขาก่อน และเราคือสิ่งสุดท้ายที่เขาจะคิดถึง วันที่เขาคิดถึงคือเขาเหงา วันที่เขาคิดถึงคือเขาอยากมาเขาไม่เขาอยากเจอ เหมือนเราเป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาคิดถึงอ่ะมันไม่ มันไม่คุ้มค่ากับการที่เราต้องเสียสละอยู่ตรงนี้เลยมันไม่คุ้มค่า อารมณ์นั้น แต่มันก็ยังจากไปไม่ได้ไหม เพราะอารมณ์ของความรู้สึกว่าไม่มีเขามีเขาดีกว่าไม่มีเขาไปเลย มันยังตัดใจไม่ได้ทั้งทั้งที่รู้ทั้งรู้ มันก็สร้างความกดดันให้กับตัวเองสร้างความเครียดสร้างความกดดันสร้างความคิดหนักคิดมาก อารมณ์เนี้ย นะจ๊ะ แล้วก็ยังอยู่กันแบบนี้ แต่บางคนจบแล้วแต่ก็ยังวนกลับไปค่ะ ยังวนกลับไปใจไม่แข็งพออ่ะเขาคิดยังไงกับคุณดินพฤษภกันมังกรไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ เขาคิดยังไงกับคุณเขาว่ากับคุณแบบ ดูใจร้ายดูขายฝันเขาคิดยังไงกับคุณ เขามองว่าคุณลอยตัวเหนือปัญหาคุณมีความสุขอยู่คนเดียวค่ะความสุขที่คุณมีน่ะมันล้นเลยแต่ตัวเขาเองไม่ได้มีความสุข ถามว่ามีไหมอะตัวเขาเองเขาก็มีความสุขแต่ความสุขของเขาน้อยมากเลยขณะที่คุณมีอย่างที่บอกว่าคุณมีเต็มล้นน่ะ แล้วเขาก็ตัดใจไม่ได้ด้วยเขาอยากจะกลับมาเพื่อเรียนรู้เขาอาจจะกลับมาอยู่กับตัวเองเพื่อรักตัวเองเพื่อเห็นในคุณค่าตระหนักในคุณค่าของตัวเองแล้วแต่ทุกครั้งก็ไม่เอาฉันไม่สามารถเอาชนะความรู้สึกของตัวเองได้ เขารักคุณไหมล่ะเขารักคุณไหม เขารักคุณไหมคะ เขาขี้หึงนะ รักไหม เขาขี้หึงขี้หวงนะแต่เขาอาจจะไม่พูดออกมานะรักไหมก็รักสิ ไม่รักก็คงไม่ทุกข์ขนาดนี้ไม่รักก็คงไม่ประคับประคองขนาดนี้ ถึงดูเขาดูเป็นอิสระดีเขาจะทำอะไรก็ทำดูเหมือนเขาไม่ดูเหมือนเขาไม่ได้แคร์ไม่ได้ไม่ก็จริงแต่ดูเขารักนะ แต่เขาอาจจะไม่ได้พูดถึงความรู้สึกที่แท้จริงว่าเขาต้องการอะไรหรือเขาบอกไปแล้วแล้วคุณไม่ได้ฟังเขาก็ได้นะเออ เขามองว่าเขาเป็นแค่ตัวเลือกอ่ะเขามองว่าเขาเป็นตัวสำรองอ่ะ เขามองว่า ในความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้มี มันนอกจากเรื่องของเรื่องราวของการมีเราสองสามคนแล้วอ่ะมันก็มองถึงนิสัยใจคอที่ ที่ไม่เติมเต็มกันอีกต่างหากเขามองเหมือนคุณลอยตัวเหนือปัญหาทุกๆสิ่งลอยตัวเหนือดราม่า รัก เขาจะ take action อะไรไหม สิบดาบ take ไหม เขาไปไปกลับกลับมาหลายครั้งหลายรอบก่อนที่มันจะจบพังลงไป เขาก็มีศักดิ์ศรีมีอีโก้เขาเหมือนกัน เขาก็คิดว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะอยู่แบบนี้อีกแล้ว เขาคิดหนักคิดมาก บางทีเขาอยากสิ่งที่เขาอยากจะทำในใจเขานะ เขาแค่ยังออกไปจากตรงนี้ไม่ได้แต่เขาเจ็บเหลือคณานับเลยค่ะ มีความรู้สึกว่าเจ็บเหลือคณานับเลย พยายามที่จะหนีนี้ พยายามที่จะหนีใจตัวเองออกไปจากตรงนี้ หนีไปกี่ครั้งก็หนีไม่ได้ วนไปวนกลับวนไปวนกลับจนวันหนึ่งที่มันเป็น The Tower มาตรงเนี้ย เขาต้องการอะไรจากคุณ ต้องการความรัก ต้องการการเดินทางมาหา ต้องการความใส่ใจ ต้องการความโรแมนติก ต้องการอะไรที่มากกว่าที่คุณเป็นอยู่ เพราะคุณไม่ทำอะไรเลย คุณเอาแต่เงียบๆ นิ่งๆ เฉยๆ แล้วเขาไม่เชื่อใจ เหมือนเขาก็มองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้เนาะ ถึงไม่มีเขา คุณก็มีคนอื่น คุณเหมือนทำอะไรเหมือนไม่แคร์ความรู้สึกของของเขาเลย เขาต้องการอะไร ต้องการความรัก ต้องการความใส่ใจ ต้องการโรแมนติก ต้องการเจอเจอ ต้องการ ต้องการอะไรที่มัน ที่ต้องการอะไรก็ได้ที่คนที่เขารักกันเขาทำกันน่ะ เขารู้สึกแบบนั้นว่า ในเมื่อเรารักกันน่ะ คือเขาก็ไม่จำเป็นต้องมาเรียกร้องไหม เหมือนเหมือนถ้าเรารักใครสักคน เราก็จะรู้ว่าเราควรจะหนึ่งหวงแหนปกป้อง ดูแล ใส่ใจ take care ใช่ปะ ถ้าคนที่รักเขาทำอย่างนั้นถูกปะ เออ ถ้าคนที่เขารักกันเขาก็ต้องทำแบบนั้น แต่ถ้ามันไม่ได้มี แต่ถ้ามันไม่ได้มีตรงนั้นมาเลยเนี่ย เขาก็อาจจะมองได้ว่า อ้าว ก็ไม่ได้รักกันจริงเหรอ ก็ไม่ได้แคร์กันเลยเหรอ ก็ไม่ได้สนใจกันเลยเหรอ ก็แสดงว่าสิ่งที่เป็นสิ่งที่ทำมันก็ไม่ได้เป็นความจริงอะสิ อารมณ์นี้นะจ๊ะ แล้วมันจะยังไงต่อ ขอไพ่แนะนำหน่อยว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ ขอไพ่แนะนำหน่อย มันเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งน้อยน้อยพอจะไปเขาก็มาลังเขาก็มาทักสักที เขาก็มาเหนี่ยวรั้งเราไว้เราวิ่งกลับไปอยู่ที่เดิม ขอไพ่แนะนำหน่อย ไพ่แนะนำบอกว่าอะไร ไพ่แนะนำบอกว่าความรักนั้นมีได้ค่ะ ทุกๆคนมีความรักได้ แต่ความรักที่ทุกคนมีก็อย่าคาดหวังกับมันมาก ก็อย่าต้องการมันมาก อย่าคลั่งรักเกินไป คุณอาจจะต้องรู้ว่าการอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ตั้งแต่แรก จริงๆเหมือนคุณรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าความสัมพันธ์มันจะไปได้ในทิศทางใด ไปได้แค่ไหน เพราะฉะนั้นเรารักใครสักคนก็ตาม ถ้าเราคาดหวังต้องการปรารถนา ไม่หักห้ามใจ มันก็ทำให้เราต้องเจ็บปวดได้เหมือนกัน รู้ทั้งรู้ตั้งแต่แรกว่าความรักนี้มันไม่ได้มีกันแค่สองคน และรักครั้งนี้ เขาก็ไม่ได้เลือกเราตั้งแต่แรกหรือเปล่าไพ่เป็น vice versa ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ